เป็นอีเม่ได้แม่อีเม่บ่
เนี่ยจะ ในการก็เขายังสิคนยังสิติดยอดไล่เนาะต้องเว้าความว่า
เออติดไหลเอาหย่อนไหลเด้
ถ้าคือว่าเว้าเขาว่าเข้าใจเนาะ
มันสิงโตนำ หินอ่อน โอ้หินอ่อนเด้มันมันมาปูนนี่นี่ สลักหินอ่อน
มันก็งามอันวัด
มันปูนธรรมดาเด้ นึกว่ามันปูนปั่นบ่แม่น
อืม
อ่าปลา
ถ่ายแม่แหน่
ถ่ายวิดีโอนำแหน่นะ
เที่ยวตั้งหัว อืมของมีเด้
โอ้ยอันนั้นตัวสั่นนั่นน่ะไอ้เสียภาษี
จังเลยแหละ
สี่ประตู
จังมักสังเลย
ภาษีสี่ประตูนี่มันหลายปานใดฮะ เห็นบ่
ของเขาสองพัน วันจะสิสามพันตัวสามสี่พัน ทายหมูนำได้หลายคน ถอดรองเท้า
เรียนเนาะบ่ได้ส่วน
บ่บ่หน่อยเด้เอาขึ้นตั้งไว้ได้ ว่าให้มัน ที่ได้ไป ตามการ ตั้งขึ้นมาก่อนครับ ผม โอ้ย เขาดำครับ เนาะ มันสูงบ่ มองเย็นสูง มาเบิ่งเต่า หาอาหารปลา อืมปลาหาอาหารปลา
เนาะหรือว่าเฮ็ดนาเราเป็นแนวนี้ซะบ่
มีปลาใหญ่
อืม แม่น
แต่งหน้าเป็นแนวนี้
แต่งเป็นแนวนี้
เออแนว วันหยุด เสาร์อาทิตย์หรือว่าไอ้
อืม ขายกาแฟ
เออ
คนมาเบิ่งมาเล่นปลามาขายกาแฟ
ขายกับข้าวเฮ็ดเป็นซุ้ม
เออเฮ็ดกับข้าว
น้ำหิมเงินแท้นี่บ่
อืม
น้ำเย็นยังไง
เย็นเย็นเย็น
เฮ้ย ปลาคาร์ฟตัวแบบไหน
ฮะ
ปลาสุภาพ
ปลาอะไรพูดเออปลาอะไรพูดเพราะ
ปลาอีหยังตกใจ
ปลาหยัง
ปลากระเดิด
ปลาดุก ปลาดุกอุ้ย
เนี่ย
มันบ่อยมากมันมันเห็นคนมันอยากกินอาหารคนมาให้อาหาร
เพิ่นบ่เอามาตั้งไว้นี่เนาะ
หยอดบ่
มีคนมีหมด
หรือมีหม้องให้บูชาอยู่บ่
หัวอาหาร
มันมันเห็นคนมันเลยมันมากมันค่อยกินเลย มันเห็นคนก็มาเลย
ต้องถามเณรเบิ่งบ่
มันมีเหรอแต่มีเขาไปว่างแต่มีตัวกัน แต่มีไม่ขาดเขาเห็นมันอยู่ นี่คือว่างครับ
บ่เฮ็ดให้เป็น